ตลาดรถปิกอัพในอเมริกากำลังจับตามองการมาของ Toyota Tundra โฉมใหม่ ที่จะมีการเปิดตัวในปีนี้ แต่สำหรับเจ้าตลาดปิกอัพ midsize อย่าง Toyota Tacoma ได้ทำการเปิดตัว 2 รุ่นย่อยใหม่ในโฉมปี 2022 คือ Trail Edition และ TRD Pro สำหรับสายลุยทางฝุ่นโดยเฉพาะ มาเริ่มจาก Tacoma Trail Edition จะใช้พื้นฐานจากเกรด SR5 พร้อมการยกด้านหน้าขึ้น 1.1 นิ้ว ด้านหลัง 0.5 นิ้ว ช่วยให้ระยะในการปีนไต่มากขึ้นกว่า standard อยู่ที่ 34 องศา มุมจาก 23.6 องศา และมุมคร่อม 26.4 องศา ซึ่งความสูงที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากการเปลี่ยนสปริงใหม่ และปรับเซตให้สามารถลุยได้มากขึ้น ทั้งยังมีเฟืองท้าย diff lock กระจังหน้าพร้อมอักษรโตโยต้าสีน้ำตาลอมทอง เช่นเดียวกับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว รัดด้วยยาง all terrain จาก Goodyear Wrangler ขนาด 265/70 ฝาท้ายล็อกการเปิดปิดได้ พร้อมกล่องเก็บของภายในกระบะ ติดตั้งบริเวณซุ้มล้อซ้ายขวา ซึ่งสามารถเก็บความเย็นได้ และมีช่องจ่ายไฟ 120 โวลต์ ตัวถังมีทั้งหมด 4 สี ได้แก่สีเทาใหม่ Lunar Rock สีเขียว Army Green สีดำ Midnight Black Metallic และสีขาว Super White ภายในจะได้เบาะปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางฝั่งคนขับ จอความบันเทิงขนาด 8 นิ้ว และแอร์แยกอิสระซ้ายขวา ทางด้าน Tacoma TRD Pro รุ่นนี้จะเน้นทางออฟโรดมากกว่านะครับ โดยด้านหน้าจะมีการยกขึ้น 1.5 นิ้ว ด้านหลัง 0.5 นิ้ว มุมไต่อยู่ที่ 36.4 องศา มุมจาก 24.7 องศา และมุมคร่อม 24.7 องศาเช่นกัน แน่นอนว่ามีสเปคเหนือกว่า TRD Pro โฉมปี 2021 โช้คอัพบายพาสจาก Fox ปรับจูนโดย TRD เพื่อ feeling ที่เหมาะสมแก่ Tacoma มากที่สุด ทั้งยังเปลี่ยนปีกนกบนใหม่จาก TRD ทำจากวัสดุอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป เพื่อมุมล้อและการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น ติดตั้งแผ่นอลูมิเนียมกันกระแทกใต้ท้องรถจาก TRD ล้ออลลอยสีดำขนาด 16 นิ้ว ยาง AT จาก Goodyear Wrangler ขนาด 265/70 เช่นกัน ปั๊มอักษร TRD Pro บริเวณด้านข้างกระบะท้าย ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential ตัวถังจะมีสีเขียวมะนาว Electric Lime Metallic สีขาว Super White และสีดำ Midnight Black Metallic ภายในจะได้หน้าจอความบันเทิง 8 นิ้ว มาตรวัดมีจอแสดงผล 4.2 นิ้ว ทั้งยังมีตัววัดองศาการเอียงของตัวรถ และ Multi Terrain Monitor แสดงภาพรอบตัวรถ ทั้งคู่ติดตั้งขุมพลังตัวเดียวกันนะครับ คือเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลัง 278 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ส่วนการเปิดราคาในสหรัฐอเมริกาจะเผยออกมาเร็วๆนี้ครับ